สำหรับแมว อยากเล่าในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องของดาวเคราะห์คาลิบันให้ฟัง ซึ่งอาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วน แล้วก็อาจจะมีเนื้อหาที่อาจจะผิดพลาดได้บ้าง เนื่องจากว่า lore ของ Warhammer เนี่ยมีความซับซ้อน แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ในจักรวาลแห่งนี้นะครับ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง หรือว่ามีการตีความหลายๆแบบ ก็ขอให้ฟังด้วยความบันเทิงนะครับ แต่ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่มันอาจจะผิดมากๆ แล้วอาจจะขัดใจกับฝ่ายตำรวจ lore หรือว่าผู้มีความรู้นะครับ ก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ ก็ยินดีรับฟังแล้วก็จะปรับปรุงในอนาคตครับผม และเรื่องของคาลิบันนี่ก็หลายๆคนก็อยากจะฟังกันนะครับ ก็เลยถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วก็เลยจะนำมาเล่าให้ฟังกันครับ อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ ก็ขอให้พบกับความบันเทิง และก็อาจจะพบกับสิ่งที่อยากรู้ก็ได้นะครับ พร้อมแล้วก็มาฟังกันเลยครับ ในห้วงอดีตกาลอันไกลโพ้น คาลิบันไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในจักรวาลของ Warhammer แต่มันคือเบ้าหลอมแห่งประวัติศาสตร์ จุดกำเนิดของ Dark Angel Legion Space Marine Legion แรกสุดขององค์จักรพรรดิ และยังเป็นฉากแห่งโศกนาฏกรรมครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในจักรวาลแห่งนี้ ที่ได้หล่อหลอมตัวตนและสร้างภารกิจลับของพวกเขาไปตลอดกาล เรื่องราวของคาลิบันคือบทเพลงอันเศร้าโศกที่ขับขานถึงมิตรภาพ ภราดรภาพ การทรยศ และความลับที่ถูกเก็บงำไว้ด้วยความสิ้นหวัง คาลิบันได้รับการขนานนามว่าเป็นโลกแห่งความตายหรือว่า Death World พื้นผิวของดาวเคราะห์ถูกปกคลุมด้วยผืนป่าดงดิบที่งดงามชวนฝัน แต่ก็แฝงเร้นด้วยอันตรายถึงชีวิต เทือกเขาสูงตระหง่านถูกตัดผ่านด้วยหุบเขาลึกที่แสงตะวันมิอาจส่องถึง แม่น้ำกว้างใหญ่ไหลเชี่ยวกรากจนสามารถหักกระดูกมนุษย์ได้ สภาพอากาศแปรปรวนอย่างสุดขั้ว พายุฝนก็รุนแรงจนสามารถกวาดล้างทุกสิ่ง ยกเว้นกำแพงที่แข็งแกร่งที่สุด นานๆทีก็จะมีแผ่นดินไหวที่รุนแรงจนสามารถกลืนกินอาคารบ้านเรือนได้ในพริบตา ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงถูกบีบให้อาศัยอยู่ในป้อมปราการหินขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นจากการถางป่าเพื่อความปลอดภัย ผืนป่าแห่งคาลิบันคือบ้านของเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ถูกบิดเบือนด้วยพลังเหนือธรรมชาติ สัตว์ที่น่ากลัวที่สุดก็คืออสูรยักษ์หรือ The Great Beast สัตว์ร้ายเหล่านี้ไม่ใช่แค่นักล่าทั่วไป แต่เป็นผลผลิตของความเสื่อมทรามลึกลับ พวกมันถูกกล่าวว่าสร้างขึ้นจากฝันร้ายโดยตรง และเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่ไม่มีคู่ผสมพันธุ์ เกิดมาจากความลึกลับ ซึ่งความผิดธรรมชาตินี้เชื่อมโยงโดยตรงกับตำแหน่งของคาลิบันที่อยู่ใกล้กับ Eye of Terror ศูนย์รวมความชั่วร้ายของวาร์ปและลึกลงไปในแก่นกลางของดาวเคราะห์ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตวาร์ปโบราณนามว่าโอโรโบรอสซึ่งหลับไหลอยู่ มันคือตัวแทนของมลทินแห่งเคออสที่ฝังรากลึก และเป็นต้นตอที่ทำให้สัตว์ป่าของคาลิบันกลายสภาพเป็นอสูรร้าย โอโรโบรอสไม่เพียงเป็นแค่สัตว์ประหลาด แต่มันเป็นส่วนประกอบของสิ่งก่อสร้างของเผ่าพันธุ์โบราณอย่างโอนวันที่ใช้สร้างเว็บเวย์และเป็นชิ้นส่วนของกุญแจ ที่สามารถเปิดประตูวาร์ปไปที่ใดก็ได้ในกาแล็กซี และเมื่ออาณานิคมของคาลิบันถูกตัดขาดจากเทอร่าในช่วงยุค Age of Strife อารยธรรมบนคาลิบันได้เสื่อมถอยกลับไปสู่รัฐกึ่งศักดินาที่ปกครองโดยชนชั้นนักรบที่มีความยโสโอหังและมีความก้าวร้าว พวกเขาถูกหล่อหลอมให้ใช้ชีวิตและตายด้วยดาบ แม้เทคโนโลยีส่วนใหญ่จะสูญหายไป แต่พวกเขาก็ยังคงสามารถผลิตอาวุธพื้นฐาน อย่างเช่นดาบเลื่อยยนต์ chainsword และปืนโบลเตอร์ที่ยังเหลือจากพิมพ์เขียวเทคโนโลยีโบราณ STC และเพื่อรับมือกับเหล่าอสูรยักษ์แห่งป่าคาลิบัน จึงมีการก่อตั้งภาคีอัศวินขึ้นมากมาย อัศวินเหล่านี้จะสวมชุดเกราะพลังงานรูปแบบดั้งเดิม และขี่ม้าศึกทรงพลังที่เรียกว่าเดสเทีย พวกเขาจะประกาศภารกิจหรือว่า quest เพื่อออกล่าอสูรร้าย แสวงหาเกียรติยศและความมั่งคั่ง การต่อสู้อันยาวนานกับอสูรที่แปดเปื้อนจากเคออสได้ปลูกฝังวัฒนธรรมแห่งความลับ เกียรติยศอันเข้มงวด และการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องให้กับชาวคาลิบัน ซึ่งจะกลายเป็นหัวใจสำคัญในเอกลักษณ์ของ Dark Angel ในเวลาต่อมา ท่ามกลางโลกอันโหดร้าย แคปซูลของไพรมาร์ค Lion El'Jonson ได้ตกลงมาที่นี่ เขาไม่เพียงรอดชีวิต แต่ยังเติบโตขึ้นอย่างดุร้ายในป่ามรณะ จนกระทั่งถูกค้นพบโดยภาคี The Order กลุ่มอัศวินที่มีเอกลักษณ์ในการรับสมาชิกจากความสามารถไม่ใช่สายเลือดของขุนนาง และลูเทอร์ อัศวินผู้เป็นวีรบุรุษแห่งยุคนั้น ได้พบไลออนและกลายเป็นผู้ชี้นำของเขา เป็นอาจารย์ของเขา ทั้งสองคนสร้างมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในภาคีอย่างรวดเร็ว วีรกรรมของพวกเขากลายเป็นตำนานไปทั่วคาลิบัน ด้วยทักษะการวางแผนของไลออน และวาทศิลป์ของลูเทอร์ พวกเขาได้รวบรวมภาคีอัศวินทั้งหมดในคาลิบัน และเปิดฉากสงครามครูเสดเพื่อกวาดล้างสัตว์อสูรยักษ์ให้หมดไปจากดาวเคราะห์ ภายในหนึ่งทศวรรษ คาลิบันก็เข้าสู่ยุคทองแห่งสันติสุขเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นการยกย่องชัยชนะไลออนเอลจอห์นสันได้รับการแต่งตั้งให้เป็นปรมาจารย์สูงสุดคนใหม่ของภาคี และของคาลิบันทั้งหมด ในตอนนี้เองแม้ลูเทอร์จะไม่ได้แสดงความริษยาอย่างเปิดเผย แต่ประกายไฟแห่งความขุ่นเคืองก็ได้ถูกจุดขึ้นในหัวใจของเขาแล้ว อย่างไรก็ตาม การกำจัดอสูรยักษ์ในคาลิบันนั้นเป็นการทำลายปราการทางธรรมชาติที่คอยควบคุมมลทินของอูรูโบรอส การกระทำที่ตั้งใจจะกอบกู้สันติสุขเพื่อดาวดวงนี้ กลับกลายเป็นการเปิดเผยแหล่งที่มาของเคออสภายในดวงดาวเคราะห์ให้รุนแรงขึ้น และนำไปสู่เหตุการณ์ที่จะรุนแรงขึ้นในภายหลัง ไม่นานหลังจากนั้น องค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติก็เสด็จมาถึงคาลิบัน พระองค์มอบอำนาจบัญชาการลีเจียนที่หนึ่งให้กับไลออน ผู้เป็นโอรสที่หายไป ลีเจียนนี้ได้รับนามใหม่ว่า Dark Angel ตามตำนานโบราณของคาลิบัน และในฐานะลีเจียนแรก พวกเขาได้พัฒนายุทธวิธีและประเพณีของตนเองก่อนที่โครงสร้างมาตรฐานของจักรวรรดิจะถูกจัดตั้งขึ้นอย่างสมบูรณ์ ซึ่งอาจจะเป็นที่มาของวัฒนธรรมที่พึ่งพาตนเองและเก็บงำความลับในเวลาต่อมา นักรบจากภาคีได้เข้าร่วมกับ Dark Angel ผู้ที่อายุน้อยจะถูกดัดแปลงเป็น Space Marine อย่างเต็มตัว ส่วนผู้ที่อาวุโสเช่นลูเทอร์จะได้รับการผ่าตัดเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการอันดับ 2 ซึ่งสำหรับลูเทอร์ผู้เคยเป็นวีรบุรุษและเป็นผู้ชี้นำ บัดนี้กลับกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของอดีตลูกศิษย์ของตนเอง จึงยิ่งสร้างความบาดหมางในใจของเขามากขึ้นเรื่อยๆ และหลังจากความขัดแย้งในสมรภูมิที่ดาวซาโรส ไลออนได้ส่งลูเทอร์และทหารผ่านศึกจำนวนมากกลับไปยังคาลิบัน พวกเขาได้รับมอบหมายให้เป็นเพียงทหารรักษาการ และดูแลการฝึก Space Marine รุ่นใหม่ๆแทน นี่จึงทำให้หลายคนพลาดโอกาสในการเข้าร่วมมหาสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่ การกระทำสิ่งนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการเนรเทศ มันยิ่งเพิ่มเชื้อไฟและความอิจฉาและความรู้สึกถูกหักหลังของลูเทอร์มากขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกว่าเขาถูกกีดกันจากเกียรติยศที่เขาสมควรจะได้รับ และความอ่อนแอทางอารมณ์นี้เองที่ทำให้เขาพร้อมที่จะรับอิทธิพลจากความชั่วร้ายบนคาลิบัน ในขณะที่ลูเทอร์อยู่บนคาลิบัน กลุ่มไซเคอร์หรือนักเวทแห่งเคออสได้แทรกซึมเข้ามาบนดาวเคราะห์ เนื่องจากพลังของอูรูบอสนั้นแข็งแกร่งมาก พวกมันเริ่มยุยงให้เหล่าขุนนางที่ไม่พอใจในจักรวรรดิหาทางก่อกบฏ ลูเทอร์ซึ่งเป็นผู้ดูแลในตอนนี้ก็ต้องรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่วุ่นวาย และเขาก็ได้เริ่มศึกษาเรื่องพลังงานวาร์ปและพยายามใช้พลังของเคออสเพื่อประโยชน์ของตนเอง แรงจูงใจของเขานั้นซับซ้อนและคลุมเครือ บ้างก็เกิดจากความอิจฉา บ้างก็ว่าเขาเชื่ออย่างแท้จริงว่าไลออนได้ทรยศพวกเขา ความคลุมเครือนี้เองคือแก่นหลักของตำนาน Dark Angel และเป็นรากฐานของโศกนาฏกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น และเมื่อสงครามฮอรัสเฮเรซีจบลง ไลออน เอลจอห์นสันได้นำทัพกลับมายังคาลิบันด้วยหัวใจที่แตกสลายจากการสูญเสียองค์จักรพรรดิ แต่เมื่อกองยานของเขาเข้าสู่วงโคจรของคาลิบัน กองยานของไลออนกลับถูกระดมยิงอย่างหนักจากระบบป้องกันดาวเคราะห์ด้วยความพิโรธและเชื่อว่าลูเทอร์ได้ตกสู่อำนาจเคออสโดยสมบูรณ์แล้ว ไลออนจึงสั่งให้ระดมยิงดาวเคราะห์อย่างเป็นระบบเพื่อกวาดล้างมลทินเคออสให้สิ้นซาก ทว่าความจริงอันน่าเศร้าคือ Dark Angel ส่วนใหญ่บนคาลิบันไม่รู้ถึงสาเหตุการโจมตีเลย และเชื่อว่านี่คือการทรยศของไพรมาร์คของพวกเขาเอง ขณะที่ไลออนนำทัพบุกเข้าสู่ป้อมปราการแห่งภาคี ที่นั่นเขาได้เผชิญหน้ากับลูเทอร์ ผู้ซึ่งบัดนี้ได้รับพลังจากเทพเคออสจนแข็งแกร่งทัดเทียมกับไพรมาร์ค การต่อสู้อันยิ่งใหญ่ได้อุบัติขึ้น จนอารามรอบๆพังพินาศไลออนทำให้ลูเทอร์บาดเจ็บ แต่ก็ไม่อาจลงมือสังหารเพื่อนเก่าแก่ที่สุดของเขาได้ ทว่าลูเทอร์กลับปลดปล่อยพลังจิตอันรุนแรงที่ทำให้ไลออนบาดเจ็บสาหัส ในวินาทีนั้นเอง ราวกับม่านหมอกได้ถูกปัดเป่า ลูเทอร์ตระหนักถึงสิ่งที่ได้ทำลงไป เขาคุกเข่าลงด้วยความเสียใจ และไม่ต้องการต่อสู้อีกต่อไป แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เหล่าเทพเคออสเมื่อเห็นว่าตนพ่ายแพ้อีกครั้ง จึงบันดาลโทสะส่งพายุวาร์ปขนาดมหึมาเข้าถาโถมดาวเคราะห์ และด้วยแรงกดดันจากการระดมยิงก่อนหน้า พร้อมกับความรุนแรงของพายุ Warp Storm ดาวเคราะห์คาลิบันจึงแตกสลายออกเป็นเศษซากหินนับไม่ถ้วน มีเพียงป้อมปราการแห่งภาคีเท่านั้นที่ได้รับการป้องกันโดยสนามพลังอันแข็งแกร่ง และกลายเป็นชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของคาลิบันที่รอดชีวิต ซึ่งก็คืออดีตป้อมปราการแห่งภาคี และได้กลายเป็นป้อมปราการและอารามเคลื่อนที่ของ Dark Angel ในเวลาต่อมาที่ชื่อว่า The Rock มันเป็นสัญลักษณ์ที่แบกรับอดีตและความอับอายของพวกเขา Legion Dark Angel ได้ถูกแบ่งออกเป็น chapter ต่างๆ แต่ในทางลับๆแล้ว พวกเขาทั้งหมดรวมตัวกันในนามผู้ไม่ได้รับการให้อภัย หรือ The Unforgiven เมื่อคาลิบันแตกสลาย Dark Angel ที่เข้าร่วมกับฝ่ายลูเทอร์ได้ถูกดูดเข้าไปในวาร์ปและกระจัดกระจายไปในห้วงอวกาศและกาลเวลา พวกเขาถูกขนานนามว่า The Fallen ซึ่งภาษาไทยอาจจะแปลได้หลายอย่าง เช่น ผู้ร่วงหล่น เทวดาตกสวรรค์สำหรับ Fallen นั้น คือภารกิจลับสูงสุดของเหล่า The Unforgiven นั่นคือการตามล่าผู้ร่วงหล่นทุกคน และลากพวกเขากลับมารับการสำนึกผิดก่อนจะประหารชีวิต และความมุ่งมั่นในภารกิจนี้เอง ได้หล่อหลอมให้ Dark Angel กลายเป็นกองกำลังที่มีความลึกลับ ไม่ประนีประนอม เต็มไปด้วยความโหดร้าย และความหวาดระแวงในกลุ่ม Fallen หลังจากการล่มสลายของคาลิบัน ไม่มีใครพบร่างของไลออนเอลจอห์นสัน ส่วนลูเทอร์ผู้เสียสติก็ถูกจับกุมและถูกคุมขังในห้องที่ลึกที่สุด และหนาแน่นที่สุดของ The Rock และความลับสูงสุดของ chapter ในตอนนั้นคือไพรมาร์คไลออนยังมีชีวิตอยู่ เขาหลับใหลอยู่ในห้องลับภายใน The Rock โดยมีผู้เฝ้ามองในความมืด The Watcher in the Dark คอยปกปักรักษา การล่มสลายของคาลิบัน ไม่ใช่เพียงโศกนาฏกรรมของสงครามกลางเมือง แต่เป็นเหตุการณ์ระดับจักรวาลที่เชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตโบราณอย่างผู้เฝ้ามองในความมืด มันคือสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมของคาลิบัน พวกมันเป็นผู้เก็บงำความลับมากมาย และมีความเชื่อมโยงกับโอโรโบรอสและทูชูล่าซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องยนต์พลังงานวาร์ปโบราณชิ้นหนึ่ง มันคือกุญแจสำคัญในวงจรเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ล่วงหล่นหรือ The Fallen กระจัดกระจายไป ซึ่งบ่งชี้ว่าชะตากรรมของคาลิบันอาจจะถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าโดยพลังที่เก่าแก่กว่าจักรวรรดิสำหรับ Watcher in the Dark เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกพวกเขากันอีกในคลิปต่อไป และในสหัสวรรษที่ 42 ไลออน เอล จอห์นสัน ก็ได้หวนคืนกลับมาอีกครั้ง เขาฟื้นขึ้นมาหายจากการบาดเจ็บ และได้เริ่มรวบรวมเหล่าผู้ล่วงหล่นที่ยังคงภักดี และพิสูจน์แล้วว่าปราศจากมลทินเคออส อดีต The Fallen เหล่านี้ได้รับชื่อใหม่และรู้จักกันในนาม The Risen หรือผู้ผงาดการปรากฏตัวของพวกเขาบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เป็นเส้นทางไปสู่การไถ่บาปที่เป็นไปได้ และอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามลับอันยาวนานนับหมื่นปีของ Dark Angel มรดกของคาลิบันยังคงดำรงอยู่ผ่าน The Rock อนุสาวรีย์แห่งความล้มเหลว และการตามล่าผู้ร่วงหล่นที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตำนานของมันคือเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของภราดรภาพ และเงื้อมมือของความมืดมิด และบัดนี้โดยการกลับมาของราชสีห์ไลออน El'Jonson โศกนาฏกรรมโบราณของคาลิบัน อาจกำลังจะพบบทสรุปใหม่ในอนาคตอันมืดมิดที่ยังมาไม่ถึง และนี่คือบางส่วนของมหากาพย์แห่งคาลิบันที่ผมหามาได้ครับ ดาวเคราะห์ที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งโรจน์แต่กลับต้องแตกสลายด้วยน้ำมือของเหล่าบุตรแห่งตนเอง เรื่องราวของไลออนและลูเทอร์ไม่ใช่แค่ตำนานแห่งวีรบุรุษและการทรยศ แต่มันคืออุทาหรณ์ที่สะท้อนถึงความเปราะบางของภราดรภาพ ความริษยาอันน่าสะพรึงกลัว และความลับที่สามารถกัดกินจิตวิญญาณของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดให้แหลกสลายได้ มรดกที่แตกสลายนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวในอดีต แต่มันคือบาดแผลที่ยังคงสดใหม่ในจิตใจของเหล่า Dark Angel เป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดพวกเขาไว้กับภารกิจแห่งการตามล่า The Fallen ตลอด 10,000 ปีที่ผ่านมา และยังคงจะดำเนินต่อไป และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ และหากชื่นชอบเรื่องราวในจักรวาล Warhammer เช่นนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ให้เพื่อนๆของคุณ และที่สำคัญที่สุดกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แม้ว่าช่องเราจะลงคลิปช้ามากช้ายิ่งกว่าระบบราชการของ Imperium ก็ตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตจากช่องเราครับ และสำหรับวันนี้ผมแอดมินแมวอยากเล่าผู้ที่ทำการแปลเรียบเรียงตัดต่อทำทุกอย่างคนเดียว ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าถัดไปจากจักรวาลอันมืดมนที่มีแต่สงคราม และอย่าลืมว่าสงครามที่ดีขอให้มีแค่ในเกมในนิยายในเรื่องเล่าต่างๆ ก็พอครับ สวัสดีครับ